ท่านนะครับขอกำลังใจ ส
วัสดีค่ะสวัสดี ใครเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอเคาะหัวใจด้วยนะคะวันนี้เรามีไลฟ์พิเศษนะคะ1วันนะ วันนี้เรามีไลฟ์พิเศษ1วัน มาแล้วมาแล้ว ขอหัวใจ หน่อยนะคะเคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย นะจ๊ะ นึกว่าไม่ไลฟ์ไลฟ์ค่ะไลฟ์วันนี้เรามีไลฟ์พิเศษ เพราะว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
พร้อมยังวะ สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนท่านนะครับนะใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดเคาะหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับนะวันนี้เราอยู่กัน ที่ไหน
โรงเรียนอีกแล้วแต่คนละที่เมื่อวานนะ
เป็นโรงเรียนนะครับนะแต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกคนดูจากบรรยากาศข้างนอก เป็นโรงเรียนร้างนะครับทุกคนนะในวันนี้นะครับ
ไม่ขอเข้าร่วมนะน้องนาชื่อหนันน้องหนันน้องหนัน
ไม่เข้าร่วมนะครับเดี๋ยว
สัญญาณมันไม่ดี
วันนี้กูเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลย
ใช่ จะมารับอะไรวะ
มารับผีไงที่
ใช่ของโรงเรียนแต่คนละที่เมื่อวานนะคะคนละที่
พร้อมยัง
เราเปลี่ยนโลกระทันหันพร้อม
อ่ะสวัสดีพี่เพื่อนนะครับนะเข้ามาแล้วขอกำลังใจเคาะหน้าจอให้เราด้วยนะครับผม
พร้อมยัง
พร้อมยังคนดูพร้อมยังครับคนดูพร้อมแล้วเราไปเดินเลย
มีบ้านพักครูด้วยเหรอ
โหมันเป็นโรงเรียนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนบีเสียงมาเลยเหรอวะ เสียงตรงไหนอะ ไม้ลั่นปะวะ เพราะว่าไม้มันเก่านะที่นี่มันเป็น พื้นไม้หมดเลยอะทุกอย่างเป็นไม้อะ
เสียงไม่ค่อยดี
เบ
เสียงมันไม่ค่อยดีอะไร
เดี๋ยวนะ
อะไร
บี เดี๋ยว ไปดูดิเหี้ยห้องนั้นน่ะ
อะไรอะ
ใครวะเมื่อกี้เหมือนไม่เคยยืนหน่อยบี ไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน กูเดินจะทะลุไหมเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆนะครับขอกำลังใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ตรงนี้เลย
ใช่ ใจเย็น ไป นี่ห้องอะไรวะ
ไม่รู้ อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อะไร เฮ้ย เฮีย
ประตูปิด
ประตูปิด เดี๋ยว
ตรงนั้นที่ดูตรงนู้นเลย
ปิดได้ไงวะ เปิดดูดิ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยแล้วมันปิดได้ไงอะลมก็ไม่มีนะเว้ย เฮ้ย บี เฮ้ยเฮีย
อะไรเนี่ย
บีเฮีย เดี๋ยว
มีนี่ด้วย
อะไร เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กูเห็นหัวมุมห้องอะ เฮ้ยประตู
เฮ้ย
เสียงประตู เป็นเสียงตึงๆอะ
นี่
เสียงไม้สั่นอะ
ทำไมมีกระดูกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วโกรธกระดูกมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ มีปะวะ
มีของอู้
อุ้ย บี เฮียมีจริงว่ะ
เฮ้ย
ใครเคาะ
กระดูก
ประตูอะ
ทำไมมีกระดูกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่โรงเรียนนะไม่ใช่
ใครอ่ะ
ทำไมมีกระดูกวะ เฮียเมื่อกี้กูเห็นอะไรหัวมุมวะ
อะไร
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มีอ่ะไม่มีเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันมีกระดูกวะ
กูไม่น่าไปเปิดเลยเฮียกูนึกไม่มี มีเต็มครบเลยนะ เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใคร บี
เฮ้ยเหมือนมีเสียง
ทำไมกูได้ยินเสียงวะ
เหมือนเสียงอะไรเลย
เปิดเลยดิเปิดเลย
เปิดอะไร
เปิดนี่ก่อนก็ได้
โอ้โห
เปิดนี่ก่อนก็ได้
คุณนึกว่าเปิดนี่
เนี่ยทุกคน
เฮ้ยมีตะปูด้วย
เฮ้ย เขาทำของ ไอ้บี
ผมไม่ได้เปิดนะ
แล้วใครเปิดอ่ะ
ไม่ได้เปิดนะ
เชี่ยประตูเปิดรอเลยทุกคน
ไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดนะ
เดินออกไปดูดิ สวัสดีครับ วิญญาณสัมภเวสีภูตผีปีศาจ
มีใครอยู่
มึงเฮียนจริงมึงออกมา
อุ้ย
เฮ้ย บี
ไอ้เหี้ยลงเต็มเลย
ที่ลงอีกแล้วเหรอวะ
เหี้ยลงเต็มเลย
แล้วลงอะไรมาอยู่ในนี้วะ เฮ้ย
เนี่ย เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยนี่เหมือนใหม่ๆอย่างนั้นเลยนะเว้ย
ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วมีโรงเด็กด้วย
มันจะไม่หักมันจะไม่ผุไว้ใช่ไหม
ไม่น่าหักหรอกแต่ถ้ามึงเยอะกูว่าร่วมมันทั้งคู่อะ
เฮ้ยทำไมมีลม
สวัสดีเพื่อนๆนะครับนะขอกำลังใจขอหน้าจอให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับของขวัญ
อะไร
เสียงอะไรวะพี่ เสียงลง
เสียงลง
เสียงลงเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียงขอลง
เสียงของคอลง
มันลงใหม่อ่ะ
มันลงใหม่นะเว้ย
เฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีเสียง
มีเสียงเดิน
เหมือนกับยำเดินอยู่บี เข้าไปดูข้างนอกดิบี
เฮ้ย
อะไร มึงเห็นอะไร อะไร
หน้าเละเลย
ใครนะเละ พี่มึงเห็นอะไรมึงบอกกูดิ
ไอ้ที่หน้าเละเลย
คืออะไรนะเละที่มึง
เสียงของ
เสียงมันอยู่ข้างหลังกูเลยว่ะ
ใครอ่ะ
พี่ออกจากห้องนี้ก่อนดีกว่าสวัสดี 1,000 ท่านนะครับขอกำลังใจ เฮ้ย บี เมื่อกี้กูเอ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอ๊ะไม่ตามใครอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มีใครยืนอยู่กับมึงอะ
ใครไม่มี
เฮียมันลั่นมาเมื่อกี้
ไม่มี อะไรอุ้ยดู
กูเห็นเป็นแบบหน้าแดงๆเลยนะเว้ย
กูบอกแล้ว ลง
อันเนี้ยแล้วมันก็ลั่นอะไรลั่นอยู่แถวเนี้ย ไอ้เหี้ย อะไร เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นแล้วหน้าแดงแล้ววะ ออกจากห้องนี้ก่อนดีกว่าไป เฮ้ย เสียงไอ้บี เสียง
เฮ้ย
เฮ้ย บี
เสียงใครอ่ะ
ทำไมกูได้ยินเป็นสองเสียงวะ กูได้ยินสองเสียงเลยนะเว้ย อะไร
เฮียตาฝาด
อะไรตาฝาดกูได้ยินสองเสียงจริงนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 เดี๋ยวผูเดี๋ยวผูเดี๋ยวผู
อะไรเมื่อกี้
กูไม่รู้มันเหมือนมี อะไรดำๆยื่นออกมา
เนี่ย มือใครอ่ะ
มือใครวะ
เฮ้ย
พี่เหี้ยไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พุ่งเข้ามาเลยนะเว้ย
พี่อะไรวะเนี่ย พี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยหายใจไม่ทัน
ใจเย็นใจเย็น <coughs> สวัสดีพี่เพื่อนนะครับนะใครเข้ามาแล้วขอกำลังใจ เฮ้ย เฮีย บี
อะไร ไม่มีกระดูกอีกแล้วว่ะ
เอ้าไปไหนแล้ววะ บีเดี๋ยวก่อน
ไม่มีกระดูกอีกแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นใครยืนอยู่ตรงนั้นอะ
ใคร
นี่ห้องอะไรอะ
ไหน มันมีกระดูกอีกแล้ว
กระดูกอะไรวะ
นี่ไง
เฮ้ยทำไมกระดูกมันอยู่ทุกที่เลยวะ
เฮ้ยทำไมมันเหม็น
เหม็นเน่าๆอ่ะ ใช่ปะ
ใช่
สวัสดี 1,500 ท่านนะครับ กูเจอนี่อีกแล้วอ่ะขออนุญาตเปิดนะครับ
เหม็น เรา
เฮ้ย อ้า เฮ้ย เหี้ย
เก็บก่อนกูเก็บให้
ฮะ
มึงเก็บเลย
อย่าออกมาตอนนี้นะครับ
เก็บเลยเก็บด่วนเลย
กลับเข้าไปก่อนนะครับ
เก็บด่วนเลย
กลับเข้าไปก่อน อนุโมทนาสาธุขอประทานโทษ
เก็บด่วนเลย อะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร ลมมันพัด
กูวาง
เฮ้ย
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 เฮ้ย เหี้ย
แล้วกูเปล่า
บี อะไรวะ
กูเปล่า
พี่กูเจออะไรอยู่เนี่ย
กูเปล่า กูเปล่า
เดี๋ยว
กูเปล่า เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย แม็ก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยประตู ประตู ประตู
ออกมาดีเร็ว
อุ้ยโอ้มึง
ออกมาเร็ว มา
โอ้
ไป
โห
สวัสดี 2,000 ท่านนะพี่นะขอกำลังใจขอหน้าจอพี่ตอนนี้พวกเราเจออะไรอยู่กันอยู่เนี่ย
มึงจะท้อไหม ออกไปดิกูที่ไหนอะ
บีแต่กูว่า เสียง เฮ้ย
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยบี
ไอ้สัตว์ตรงนู้นก็เปิด แล้วนี่ไง
เฮ้ยต่อหน้าต่อตากูเลยนะเว้ย
ไม่ตรงนู้นคืออะไร
ห้องนี้ล็อกอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวระวังหล่น
ใจเย็นใจเย็นมันผลักมันผุมันผลักมันผุ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สติกูจะหลุดแล้วเนี่ย
ใจเย็น กับอุ้ย ห้องเดิม ห้องเดิม
เฮ้ยพี่เหมือนเขาออกมายืนให้เราเห็นเป็นตัวเลยอะ
ห้องเดิม เนี่ยเสียงนี้เลย
ไป เฮียเฮ้ยกูเจออะไรเนี่ย ถืออะไร
ถือโกรธ
แล้วเมื่อกี้กูไปทำของเขาหล่นน่ะ
มันถือโกรธ มันถือโกรธออกมา
ชิบหายแล้วกู
มันถือโกรธออกมา
ไป สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ไม่อ่านเขาไม่ใครขอประทานโทษนะพี่เจอสถานการณ์อะไรอยู่
ไอ้ที่โกรธอยู่ที่เดิม
โกรธอยู่ปะ
โกรธอยู่
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เหมือน
โกรธอยู่ที่เดิม อะไรอุ้ยเหี้ยอะไร
เฮีย
อะไร
แป๊บนึง โอ้ยเฮีย
อุ้ย อะไร ไม่เห็นอะไร
กูเห็นเหมือนเป็นชุดสบายเลยเว้ย มีปะ บีกูเห็นจริง
ไม่มี
กูไม่ได้เห็นแค่ กูว่าไม่ได้มีแค่ เสียงอะไรวะเฮ้ย ใครอะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยกูสั่นไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
เหี้ยเสียงตรงนู้น
พี่ออกไปดิออกไปดิ
ใครอ่ะ
ใคร
ออกมาดิ
เฮ้ย
ห้องไหนวะ ห้องไหนกันแน่
เฮ้ย บีประตูปิด
ปิด เปิดแล้วอุ้ยติดเลย
อะไร
เปิดไม่ออก เปิดไม่ออก
เฮ้ย ทำไมแบบไม่ออกอ่ะ
มันก็ไม่ได้ล็อกนะ
เหี้ย โอ้ยเดี๋ยว กูจะหล่น พี่ โอ้ย
ใจเย็นๆไปห้องนู้นต่อ ไปห้องนู้นต่อ
ขอประทานโทษด้วยนะพี่นะ ไป แม่งเล่นกูช็อกเลย
เฮ้ยทำไมเหมือนมันง้างออกมา เหมือนมันง้างออกมา
มีปะวะ เฮ้ย แล้วไปไหนมา แล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยมี มันเริ่มแรงขึ้นวะ
ไม่มีบอกแล้วไม่มี ไม่มี
ไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยน่ารักแล้วกลัวข้างไหนอ่ะ สองฝั่งเลยพี่
ฟังเลย
เดี๋ยวเหี้ยมันกูไปไม่ได้ซ้ายขวามีหมดเลยอ่ะ
ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่อยู่แล้วออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อน เฮ้ยไปทางขวา
ไปไหน
นี่ทางนี้
ทำไมวะ มันไม่
อุ้ยกูเหยียบ
รู้ ห้องอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูไม่ได้พักหายใจเลยเมื่อกี้กูเจออะไร บีเมื่อกี้กูเจออะไร
ไม่รู้แม่งสองฝั่งเลย
สองฝั่งหน้าหลังกูเลยอะ ไปเพจบีไปเพจไปเพจดีกว่ากูว่าไปเพจไปเพจ ไปแอปฟ้านะทุกคนนะ บ้านฟ้าของเรามัดรวมนะทุกคนไปที่เพจดีกว่าไปที่เพจดีกว่ากูว่าแม่งตังเงินหลายรอบแล้ว กูตังหงิดแล้วเฮียแม่งมาหน้าหลังเลย ไปเพจทุกคนนะเคลื่อนย้ายไปที่บ้านฟ้าของเรามัดรวมนะครับทุกคนนี่นะครับนะ สอสักครู่นะพี่ โอ้โหช้าจังวะ โอ้โหโทรศัพท์กู ไปนะพี่นะ เคลื่อนย้ายไปที่บ้านฟ้านะครับนะมัดรวมนะครับนะตามมาทุกคนนะครับพี่นะพี่เพื่อนตามมานะพี่ นี่นะครับนะพิมพ์ภาษาไทยว่ามัดรวมนะครับผม ขออนุญาตนะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ บ้านฟ้านะครับนะมัดรวมนะครับทุกคนเคลื่อนย้ายมานะทุกคนนะตามมาพี่ตามมาใครมาจากตตรายงานตัวให้เราด้วยนะครับผมนะ โอ้กูรวมไปหมดแล้วเนี่ย พี่ๆตามมา ชัดเจนนะครับนะตอนนี้ไลฟ์สดกำลังเปิดนะครับนะเราเปิดต่อเนื่องกันเลยนะครับผมนะอยากให้ รับชมกันต่อนะครับผมนะตามมาพี่มัดรวมมัดรวมนะครับนะขออนุญาตลงนะครับนะไปเจอกันที่มัดรวมครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เฮีย กูรู้สึกว่ากูแม่งหน้าหลังเลยนะเว้ย